Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
กองส่งเสริมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและกีฬา จากโครงการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลนครนนท์ทัวร์นาเมนต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชายและหญิง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียน เยาวชน และประชาชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการออกกำลังกาย และพัฒนาความสามารถของนักกีฬาเมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี ณ ศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรี โดยสรุปผลการแข่งขันดังนี้ ประเภททีมชายรางวัลชนะเลิศได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประเภททีมหญิง รางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนวัดสาลีโขพิตาราม อุ่นอนุสรณ์รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กองสวัสดิการสังคม จัดโครงการพลังสตรีพลังพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สตรีมีความรู้ มีทักษะ มีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆ ร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้สตรีเข้ามามีบทบาททางสังคม ช่วยขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชนของตนเอง ตลอดจนเกิดการสร้างเครือข่ายสตรีที่เข้มแข็งและยั่งยืนโดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง สำนักการศึกษาจากโครงการครอบครัวสุขใจขยับวัยชิดกัน เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีความรู้ และทักษะในการดูแลผู้สูงอายุได้อย่างเหมาะสมปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึกที่ดี และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุกับเด็ก ให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ลดช่องว่างระหว่างวัย และใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุข โดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายสนธยาทองดี เลขานุการนายกเทศมนตรี และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี เมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ณ โรงเรียนนครนนท์วิทยา ห้า ทานสำริดและโรงเรียนนครนนท์วิทยา สาม วัดนครอินทร์ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานการเข้ารับการตรวจประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโครงการพัฒนารูปแบบการเสริมประสิทธิภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้านการจัดการเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนโดยผ่านระบบประชุมทางไกลผ่านระบบซูมโดยมีผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมการประชุมเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดพิธีมอบเกียรติบัตรผู้นำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ในการส่งเสริมสุขภาพสามารถช่วยเหลือครูอนามัยและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการดำเนินงานอนามัยโรงเรียนรวมทั้งดูแลสุขภาพอนามัยของตนเองเพื่อนักเรียนครอบครัวและขยายผลไปสู่ชุมชนโดยมีนักเรียนจากโรงเรียนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีเข้าร่วมการอบรมจำนวน สองร้อย คนโดยแบ่งเป็น สอง รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อย คนโดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กองวิชาการและแผนงานจัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีและคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีโดยมีวาระที่สำคัญอาทิเรื่องพิจารณาจัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมฉบับที่ เก้า ครั้งที่ สอง และเรื่องการพิจารณาจัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติมฉบับที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง โดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้ทรงคุณวุฒิโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนนทบุรีธนารักษ์พื้นที่นนทบุรีผู้แทนประชาคมชุมชนนครนนทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพกลุ่มวัยทำงานกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกลุ่มออกกำลังกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนมุ่งเน้นในการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะประชาชนในกลุ่มวัยทำงานให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนโดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการต้นกล้าชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อมประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี และโรงเรียนในเขตพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมฟังการอบรม พร้อมศึกษาดูงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และร่วมกิจกรรมปลูกต้นกล้าป่าชายเลน เพื่อปลูกฝังให้เยาวชน รู้จักดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีนายนิยมประสงค์ชัยกุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ณ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร จังหวัดเพชรบุรี สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการป้องกันและควบคุมโรคนิ้วล็อกเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนและผู้ป่วยนิ้วล็อก มีความรู้เรื่องสาเหตุการเกิดโรคนิ้วล็อก วิธีการป้องกันและควบคุมโรคนิ้วล็อก สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้มือในการทำงานต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย การอบรมให้ความรู้การดูแลนิ้วมืออย่างถูกวิธี การทำกายภาพบำบัด การแช่มือ นวดมือ โดยวิธีแพทย์แผนไทย และการผ่าตัดรักษาให้แก่ผู้ป่วยโรคนิ้วล็อก โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย จำนวน สามร้อย คน และได้รับความอนุเคราะห์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิ้วล็อกมาบรรยายให้ความรู้ รวมทั้งทำการรักษาผู้ป่วย โดยการผ่าตัดเจาะผ่านผิวหนังจำนวน สอง ท่านได้แก่ นายแพทย์วิชัยวิจิตรพรกุล อดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคนิ้วล็อกระดับประเทศ และนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์บำรุงถิ่น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ สปสช เทศบาลนครนนทบุรี ชมรมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ รุ่นยาแพรก และสโมสรโรตารี่เจริญนครภาค สามสามห้าศูนย์ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ นางสุรพีรุ่งโรจน์ นายนิยมประสงค์ชัยกุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยพันจ่าอากาศเอกพายัพบุญคง นายสมัติจรเสมอ สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน สาม ครัวเรือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมสำนักการศึกษาออกติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ติดตามตรวจสอบคุณภาพการจัดการการศึกษาของโรงเรียนนครนนท์วิทยา ห้า ทานสำริด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนครนนท์ ห้า ทานสำริด เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม กองสวัสดิการสังคมได้จัดอบรมในหลักสูตรภัยใกล้ตัวจากอาชญากรรมไซเบอร์ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนของมิจฉาชีพวิธีการรับมือสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ให้แก่ผู้นำชุมชนกรรมการชุมชนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างเครือข่ายจิตอาสาช่วยเหลือสังคมในระดับชุมชนให้ได้รับสวัสดิการของรัฐด้วยความเสมอภาคและครบถ้วนณห้องประชุมชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่งนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีรับมอบกรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า แปด ล้านบาทจากบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเพื่อให้ความคุ้มครองและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรี นับเป็นปีที่ สิบสาม ติดต่อกันณสำนักงานไทยประกันชีวิต กองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนออกให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ณชุมชนเรวดีโซนสี่ตำบลตลาดขวัญโดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอลานประธานสภาเทศบาลนายปฏิยุทธ์อยู่ผ่องสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมด้วยประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ